ไม่ได้นะ
ครับผม
ได้เตรียมนี้นะ
ได้ครับผม ได้ครับ
เตรียมนี้นะ
ครับผม
เนี่ยติดว่าผมไม่ได้
ประธานว่าใครเนี่ยโผกฟ้านะ
คนไหน
เนี่ยอิสลาม
ช่วงไหนเนี่ย หนังสือพิมพ์โพลิสไหม
ยิงก่อน
เอาโซ่มาจากไหนที่คน จะพี่คน จะพี่ก็เร็ว
ไอ้ลูก
แปดสิบห้าถึงร้อยกิโล การวางของเขานะครับเขามุดท่อเข้ามาแล้วเจาะท่อแบบนี้ไม่ใช่เคสเพิ่งมีพื้นที่รือเสาะมีมาหลายสองสามเคสแล้ว เจาะท่อแล้วก็ อัด การจุดระเบิดจุดระเบิดในการลากสายห่างไปประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับหลัง
ทุกรอบไป
จุดยิง
มาแล้วพี่เห็นว่าไม่ทุกพี่เกี่ยวเสื้อ